กล้าไหมที่จะสมาทานในการที่จะละมัน นับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปบาปเก่าทุจริตเก่าอกุศลกรรมเก่าเราจะไม่มาเกิดในกระแสชีวิตนี้อีก และชีวิตที่จะเผชิญต่อไปเราจะเจอบาปใหม่ทุจริตใหม่อกุศลกรรมใหม่ด้วย ใช่ไหมฉะนั้นก็จะไม่ให้เข้ามาสู่กระแสชีวิต ในหลักของคำสอนที่ท่านใช้คำว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใดทางกระแสชีวิตนี้จะไปสัมพันธ์กับสิ่งใดก็แล้วแต่ เราจะให้กุศลเท่านั้นเกิด เราจะให้ทานกุศลเกิดให้ศีลกุศลเกิดให้ภาวนากุศลเท่านั้นเกิด ถ้าบาปอกุศลมันเกิดขึ้นจะละให้เร็วที่สุด จะไม่แช่อยู่กับมันจะไม่อ้อยอิงกับบาปอกุศลอย่างเด็ดขาด จะละให้เร็ว สิ่งที่ตนเองกระทำมาทั้งหมด ถ้ามันเป็นความไม่ดีทั้งหลายจะละ จะไม่ให้มีอิทธิพลกับใจเราอีก แต่ถ้าเป็นความดีทั้งหลายเราจะเจริญต่อฝึกต่อเช่นทานกุศลศีลกุศลหรือภาวนากุศลที่เราทำ หรือการฟังธรรมะการศึกษาพระธรรมการใคร่ครวญทั้งหลายที่เป็นความดีทั้งหลายเราจะฝึกให้เจริญไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป อะไรที่มันเป็นความไม่ดี มันเป็นกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต มันเป็นบาปอกุศลทั้งหลายเหล่านี้เราจะไม่ให้มีอิทธิพลมาเกิดอีก ลองระลึกนะแต่ให้สติมีกำลังนะ จำไว้ว่าถ้าใจเศร้าหมอง ให้เลิกระลึกบาป ให้ระลึกกุศล พอระลึกกุศลเบ็ดเสร็จพอจิตแข็งแรงแล้วกลับไประลึกบาปได้แต่อย่าระลึกอยู่นานนะ ถ้าระลึกนานแล้วจิตจะหดหู่ บาปเนี่ยมันมีอันตรายจริงๆแค่เรา ถ้าสติไม่แข็งแรงไม่เข้มแข็งเนี่ยแป๊บเดียวเราไปกลับไประลึกเนี่ยแค่นี้ใจก็เศร้าหมองแล้ว ให้รีบตัดก่อนมาระลึกกุศลความดี ให้เกิดความตั้งมั่น มันต้องมีวิธีการมากเลย และในเราท่านทั้งหลาย ฝึกให้สติแข็งแรงระลึกในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สติเนี่ยสติปัฏฐานเนี่ย มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติเนี่ยจะทำให้เป็นเนื้อเป็นตัวให้ได้ เราจะไม่เจริญสติปัฏฐานเหมือนนักแสดง แต่จะเจริญสติปัฏฐานให้เป็นชีวิตจริงให้ได้ ฝึกสติให้เกิดขึ้นในชีวิตจริงฝึกความเพียรให้เป็นชีวิตจริงฝึกปัญญาคือความรู้ความเข้าใจให้เป็นชีวิตจริงให้ได้ จนมีความรู้สึกว่า เห็นอารมณ์ใดๆก็ฉลาดในอารมณ์นั้นทันที สามารถวางท่าทีทางใจให้กุศลจิตเกิดได้ทันที แล้วก็ สร้างสิ่งแวดล้อมทั้งหลายให้เป็นปัจจัยเอื้อต่อการเจริญกุศล ให้เกิดความพอใจอย่างแรงกล้าว่าเราจะออกจากบาป แล้วเพียรพยายามในการที่จะไม่ให้บาปเหล่านั้นเข้ามา หมุนเข้าสู่กระแสชีวิตอีกเราจะละให้ได้เด็ดขาด แล้วก็ขออานุภาพเป็นคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองกระแสชีวิตข้าพเจ้าให้พ้นจากบาปอกุศลกรรมมันชั่วร้ายด้วย ให้ระลึกในลักษณะนี้ อันนี้วิธีการระลึก เชิญท่านทั้งหลายใช้เวลาที่เหลือในการฝึก